สวัสดีครับวันนี้ช่างนุ้ยพามาชมร้านอาหารของบอมสายเบิร์นนะครับ สวัสดีครับบอมมีอะไรกินบ้างนี่
ครับสวัสดี สวัสดีครับช่างนุ้ยเชิญนั่งก่อนครับด้านในเลยครับมาครับมีเมนูแนะนำเยอะแยะเลยครับผมเชิญนั่งครับ
ครับผม โอ้โหบรรยากาศดีนะครับที่นี่
ครับผมด้านในเลยครับตรงไหน
ร้านห่างจากราชบุรีเยอะไหมครับเนี่ย
กม21ครับ
อ๋อ
21ครับน้ำพุครับใกล้เขื่อนแม่เต็งครับนิดเดียวครับ
โอ้โห ไหนขอดูเมนูแนะนำหน่อยนะครับ
ครับ ก็ จะมีผัดเผ็ดกบได้ครับผัดเผ็ดปลาบึกผัดชาปลาบึกได้ครับผมต้มยำไก่บ้านแล้วก็มีเมนูแนะนำมากกว่า100รายการครับผมเชิญครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
มา ครับผมช่างนุ้ยทานอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างที่ครัว
แม่ครัวบอกว่ามีผัดเผ็ดกบวันนี้อร่อยมากเลย
โอ้โหไหนขอดูหน่อยนะครับ
ครับผมเชิญครับผมผัดเผ็ดกบ
ครัวเล็กๆนะครับแต่กันเอง
ครับ
โอ้โหแม่ครัวนี่
แม่ครัวเราครับ
คุ้นๆนะครับ
หันน้ำเลยครับเนี่ยน้องหมวยสลอยของเราครับในทีม
เนี่ยเหรอหมวยสลอยโอ้โหนะครับเพื่อนๆนะครับในแก๊งของจำกันได้นะครับหมวยสลอยนะครับ เดี๋ยวเรารอชิมนะครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
เมนูกบผัดเผ็ดค่ะ
โหกบผัดเผ็ดนะครับของหมวยสลอยนะครับ <coughs> สุดยอดนะครับ
ครับได้แล้วครับผมช่างนุ้ยครับ
ครับ ครับ นอกจากอาหารป่าเนี่ยที่เราเปิดอยู่เนี่ยมีอาชีพอื่นอีกไหมครับ
ครับผมนอกจากร้านอาหารป่าก็จะมีร้านต้นไม้ครับชื่อร้านสามเกลอพันไม้อยู่ด้านหลังครับผมมีต้นไม้นานาพันธุ์เป็นประเภทไม้สะสมครับเดี๋ยวเชิญตามไปดูครับผม
อ๋อดีเลยครับ
เชิญครับ
ดีเลยครับดีเลยครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นต้นกล้ามะลิครับเราจะมีหลายไซส์ครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นพันไม้สะสมครับ ฮะอันนี้มะลิครับสวยๆเลยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวก มะพร้าวยอดดำพวกกระเทียมต้นพวกพระเจ้าห้าพระองค์ครับ มีจันดำจันดงอะไรพวกนี้ครับเยอะครับ รายการต้นไม้มากกว่า 1,000 ชนิดครับที่นี่ครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับแล้วเป็นสไตล์ต้นไม้ เมียรักผัวหลงมีไหมครับ
มีครับผมมีครับมีครับ
อ๋อมีด้วยแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
<laughs> มีครับเชิญมาดูได้ครับผม
โอ้โหนักเลงต้นไม้ต้องชอบแน่ๆเลยนะครับชื่อร้านอะไรนะครับชื่อร้าน
ครับ สามเกลอพันไม้ครับผม
สามเกลอพันไม้นะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่ตรงไหนครับ
กม 21ครับใกล้เขื่อนแม่เต็งพิกัดเดียวกันเลยครับมีหลายอย่างครับตรงนี้
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณบอมสายเบิร์นนะครับ
บอมไซเบิร์นครับ
ขอบคุณครับลากันด้วยสามเกลอพันไม้และ เมาเซอาหารป่านะครับ
เชิญครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับผม
นุ้ยน้ำพุครับ
บอมสายเบิร์นครับเบาเซอาหารป่าครับ